วันนี้หนูมากราบขอพรท่านพ่อค่ะ
จะไปไหนจ๊ะ
เอ่อ หนูลาศีลวันนี้จะไปทำธุระนะคะ แล้วก็ หนูจะมาถามว่าทำไมหนูปะ หนูยิ่งปฏิบัติแล้วแบบ หนูคิดไม่ดีอะค่ะหลวงพ่อกิเลสหนูมันขึ้นมาตลอดเลยค่ะแต่ว่าหนูตั้งใจปฏิบัติอยู่นะคะ
มันจะมีนี่นะกิเลสมีอยู่ห้าอย่าง บางคนเนี่ยกำลังจะปฏิบัติก้าวหน้า ก็จะมีขันธมารเจ็บปวดตามตัว มันจะอึดอัดมันจะทุรนทุรายมันจะทรมาน กิเลสตัวที่สองก็สังขารมารความคิด มีทั้งความคิดสกปรกความคิดลามกความคิดอกตัญญู
มีหมดเลยค่ะหลวงพ่อ
ความคิดแบบต่อว่านินทาว่าร้ายว่าพระพุทธเจ้าบ้างว่าครูบาอาจารย์บ้าง ทุกอย่างเลยบางทีก็คิด สนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมาลามกตกเปรตสาธุมันมีหมดนั่นก็เรียกว่าสังขารมารมารที่ต้องทำให้เราคิดปรุงแต่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่า เราทำไมเป็นคนเลวขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมเราเป็นคนชั่วเราทำไมถึงคิดแบบนั้นแบบนี้เราต้องตกนรกแน่นอนเลย เราอะไม่ ไม่ไม่น่าสร้างกรรมเลยอย่างนี้อันนี้เธอจำให้ดีถ้าความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นความคิดของมาร เขาจะมาหลอกลวงทางร่างกายและทางความคิดปรุงแต่งเข้าใจป่ะ
ใช่ค่ะท่านพ่อแบบหนูหนูหนูตอนถ้าหนูช่วงที่หนูไม่ได้ปฏิบัติหนูไม่เป็นค่ะหลวงพ่อ
ก็ใช่มันจะมา
หนูปฏิบัติหนูจะเกลียดแบบความรู้สึกว่าเหมือนกับคนอื่นเขาเกลียดเราแล้วเราก็ทำเกลียด แต่ว่าหนูไม่ได้มีอาการแต่ว่าความคิดหนูมันไปหมดเลยอะค่ะหลวงพ่อท่านพ่อ
มารเนี่ยเขาไม่ได้เข้าแต่ร่างกายนะเขาเข้าทางจิตใจเข้าความคิดด้วย มันจะทำให้เราคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิด โกรธแค้นนินทาว่าร้ายคิดอิจฉาริษยาดูถูกเหยียดหยามคิดลามกตกเปรตสารพัดมันจะทำให้เราคิด ให้เรารู้ว่าถ้าความคิดนี้เกิดขึ้นมันเป็นพยามารที่ส่งความคิดมาให้เรา
ใช่ค่ะแบบว่า ท่านพ่อเจ้าค่ะลูกแบบว่า คิดไม่ดีกับเอ่อครูบาอาจารย์อย่างแม่วันอย่างเงี้ยค่ะลูกไม่กล้าเข้าใกล้แม่วันเลยค่ะ
คิดทุกคนแหละ
ใช่
แม้แต่พระพุทธเจ้ายังคิดเลยมาก่อนนะคิดว่าพระพุทธเจ้าด้วย นี่เราก็ ไม่ว่าเขาทำไมวะ แต่ว่ามันผลักให้เราคิดแล้วมันก็จะฝังไว้ว่า เธอเป็นคนบาปนะเธอไปว่าเขา
ใช่
เธอเป็นคนไม่ดีเธอต้องตกนรกหมกไหมเธออย่างนี้ มันจะทำให้เราไม่อยากจะเข้าไหว้พระสวดมนต์
หนูไม่อยากปหนูไม่อยากป ฏิบัติเนี่ยค่ะหลวงพ่อพอหนูยิ่งปฏิบัติ
มันยิ่งขึ้นมาก
ความคิดหนูยิ่งขึ้นอะค่ะหนูหนูกลัวบาปอะค่ะ
ก็ตั้งใจให้ดีมันไม่ได้บาปหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ความคิดเรา มันเหมือนเขากำลังเข้ามาบงการความคิดเราให้เราเนี่ย พ่ายแพ้ แล้วเราก็จะต้อง ยุติการปฏิบัติ ก็คือการขวาง เมื่อเป็นการขวางเกิดขึ้นเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่า ด้วยเหตุด้วยผล เราจะไปว่าเขาทำไมเขาไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับเรา ใช่ป่ะเขาก็ไม่ได้มา
ใช่
ด่าว่าเราเขาก็ไม่ได้มา
ใช่
หลอกลวงเราเขาก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเราใช่ป่ะ ด้วยเหตุด้วยผลแล้ว โดยปกติคนเดินผ่านถนนเขาไม่ได้ทำให้เราเกลียดเราจะไปเกลียดเขาเป็นไปไม่ได้ก็แสดงว่าความคิดนี้เป็นความคิดมารเพราะฉะนั้นเราไม่ตกนรกเราไม่บาปไอ้มารมันตกนรกมันบาปเข้าใจป่ะ ด้วยเหตุด้วยผลเราจะไปว่าเขาทำไมนั่งกันอยู่เงี้ย ไม่ไปด่าเขาทำไมเขาก็ไม่ได้ด่าเราเขาไม่ได้มาขอเงินเราเขาก็ไม่ได้มาแบบดูถูกแข่งอะไรกับเรา
ความคิดของหนูจะขึ้นมาค่ะว่า
มันเป็นทุกคน
คนนี้รังเกียจเรานะคนนี้อะไรเรานะคะ
คิดน้อยเนื้อต่ำใจคิดนู่นคิดนี่สารพัดคิดคิดให้มันเป็นเรื่องกังวลคิดแล้วเราคิดแล้วเพื่อจะสรุปว่าเราเป็นคนไม่ดี
ใช่
พอไม่ดีปั๊บเราก็ไม่อยากจะปฏิบัติแล้วไงเพราะว่า ทำไมอ่ะทำไม เราถึงไปว่าเขานู่นว่าเขานี่ อันนี้ก็ ตื่นขึ้นมาให้ความยุติธรรมกับตัวเองด้วย ด้วยเหตุด้วยผล คนไม่ได้มีอะไรกันเราจะไปเกลียดมันทำไม เขาไม่ได้มาขโมยเราเขาไม่ได้ด่าเราก็ไม่ได้มาว่าเรา
ช่วงนี้หนูเป็นเยอะมากเลยค่ะ
ก็ดีมันจะได้รู้ว่านั่นเป็นศัตรูเข้าใจป่ะ
ทั้งที่หนูก็ไม่ได้รังเกียจใครแล้วหนูก็ไม่ได้คิดอะไรกับใครนะคะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ก็ฟังให้ดีด้วยมารนั้นไม่ให้เธอไป ตอนนี้เธอต้องหันหน้าไปหามารว่ามารคือศัตรู เข้าใจเปล่าไม่มีคนอื่นและไม่ใช่ตัวเธอ มารน่ะมันเป็นศัตรูในความคิดเธอ เธอก็ต้อง พูดง่าย เหมือนเธอแข่งขันน่ะ เธอชกมวยเนี่ยเธออย่าไป โกรธแค้นคนข้าง คนข้างเวที คนที่บ้านคนดูกรรมการเธอต้องพูดง่าย จดจ้องไปกับ คู่ชกเธอคนเดียว ที่เธอเกิดปัญหาทั้งหมดตรงนี้เพราะว่าคู่ชกเธอคือก็คือมาร มันมาหลอกให้เธอ ใช้ความคิดเสียเวลา แล้วก็จิตใจอ่อนแอตกต่ำเบื่อหน่ายแล้วก็หวาดกลัว แล้วก็ทรมานอันนั้นแหละคือมารมาเล่นงานเธอเข้าใจเปล่า
แล้วลูกต้องทำยังไงอะคะหลวงพ่อ
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำเลยเธอไม่มีความผิดเธอก่อนจะปฏิบัติ ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพเจ้าคิดดีทำดีพูดดีสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นพยามารขอให้พยามารมันหลอกข้าพเจ้าไม่ได้แค่นั้นน่ะเข้าใจปะ
แล้วช่วงที่ลูกปฏิบัติค่ะหลวงพ่อรู้สึกว่า เอ่อ มันเหมือนมีอะไรครอบหัวลูกแล้วมันเป็นแบบเหมือนอีกครึ่งหนึ่งมันจะชาช่วงเนี้ยค่ะ มันก็ช่วงที่ลูกเดินจงกรมนั่งสมาธิอะค่ะ
เธอก็อาจจะมีพัฒนาการในการปฏิบัติก็ได้
ค่ะ มันจะหนักครึ่งเนี้ยค่ะหลวงพ่อ
มันก็จะเป็นพลังงานที่ทำให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพวกปีศาจพยามารมันก็จะเข้าขัดขวาง มันก็จะทำให้เธอเบื่อหน่าย แล้วก็หวาดกลัวท้อแท้เพื่อจะไม่ปฏิบัติ
ใช่ ตอนแรก ตอนแรกลูกกลัวค่ะท่านพ่อ แต่ว่าตอนเนี้ยลูกก็ตั้งสติแล้วลูกก็คิดว่าเป็นพลังงานที่ดีอะค่ะ ลูกก็เลย
มันก็ดีด้วยแหละ
ทำใจได้อะค่ะ
เพราะปกติไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เป็น
ค่ะ
ปฏิบัติแล้วมันเป็นก็แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงขับไล่ของไม่ดีออกไป มันก็จะนำของที่มี
ค่ะ
ประโยชน์มีคุณแล้วก็ เป็นของที่ทำให้เกิดการพัฒนาเกิดขึ้น อย่าไปวิตกมากเพราะนั้นเข้าใจป่ะ พญามารเอ๋ยแกอย่ามา รบกวน ให้พ่ายแพ้ไปความคิดที่ไม่ดีทุกครั้งที่เกิดขึ้นให้เธอบอกกับตัวเองว่าไม่ใช่ความคิดฉันเป็นความคิดมารหลอกฉันไม่ได้ ฉันเป็นลูกพระพุทธเจ้าเข้าใจป่ะ
เข้าใจค่ะ
เจ็บปวดที่อื่นอีกก็บ้าง
อืม ไม่มีค่ะ ก็มีช่วงขาตรงเนี้ยชา ๆ หน่อยค่ะ
ตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยเหรอคะ ก็เจ็บตรงที่ท่านพ่อจี้อะค่ะ
อ่า พุทธังถาธัมมังหาสังฆังหา เอาเท้ามา
ถอยลงไปหน่อยถอยลงไปหน่อยอยู่ระดับนี้
เธอไปไหน
อ๋อ ขอโทษเจ้าค่ะ
อ่า กดเข่าไว้ถ้าเจ็บกดเข่าไว้ กดไว้นั่นแหละ
อ้าวสิ่งอัปมงคลวิญญาณร้าย ปีศาจมารทั้งหลาย จงพ่ายแพ้ออกจากร่างนี้ไป อย่าได้มาเบียดเบียน อย่าได้มากลั่นแกล้งรังแก อย่าได้มาขวางคนจะบำเพ็ญเพียร พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลายโลก อย่ามาแฝงอยู่ในร่างนี้ ออกจากร่างนี้ไป
<chuckles> เจ็บ <chuckles> โอ้ย เจ็บ
ปีศาจมารห้ามอยู่ วิญญาณร้ายห้ามอยู่ อย่ามาหลอกลวงกัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บมาก โอ้ย
ทนนิดเดียวทนอีกนิดเดียวครับ
โอ้ย
พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลายหลวงพ่อเราหายกาย ออกไปจากร่างนี้ด้วยไป เอาบุญหลวงพ่อเราไป
โอ้ โอ้ย โอ้ย ปวดมากเลย
กอดเข่าแน่นๆกอดเข่าแน่นๆ
โอ้ยโอ้ยปวดโอ้ยปวดหนอ โอ้ยปวดมากเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับเข่าไว้แน่นๆ
ปวด โอ้ยโอ้ยข้างเดียวไม่ได้เหรอคะท่านพ่อโอ้ยไม่ไหวแล้วจะขับปวดโอ้ยโอ้ย
จับเข่าไว้จับเข่าไว้อย่างเดียว
โอ้ ย โอ้ย ปวด โอ้ย ไม่ไหวแล้วจ้ะ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยปวดโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
วิญญาณร้าย เอาบุญหลวงพ่อแล้วออกไปจากร่างนี้ไปเลยไป พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายหลวงปู่เราหาย ออกไปได้เลยไป อืม
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
เดี๋ยวเราคนเป็นน้ำมนต์
ขอ
เบายัง ลงหัวยัง ได้